ครับเรากำลังเข้า map กันแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นการพากย์โดยให้เสียงภาษาไทยแบบเลียนแบบภาพยนตร์จีนนะครับเออเฮือ มาเลยนะครับ deathmatch ภูเขาหิมะแม่งหนาวจริง ๆ เลย โอเคนะครับ เราได้ยินเสียงบางอย่างแล้วโอเคนะครับ เราได้เป็นปืนกลหนัก ไปเลยเลยครับพี่น้องนี่แน่เรียบร้อยนะครับ หัวแตกหนึ่งแล้วน้องเอ้ย เออเฮือหลบหลบหลบนี่นี่โอ้โหออกมาเลยน้องชิบหายเลย นี่มาดิเอาเฮ้ยแหลกแหลกแหลกให้ตายสิให้ตายอ่ะเฮือ นี่ไงน้อง พี่มาจากสำนักวัดเส้าหลิน มาเลยน้องตะกี้แหลกเฉยๆโอเค นี่แน่ <laughs> ฮ่าฮ่าเจอกันชาติหน้านะไอ้น้อง จะรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงฝีเท้านะครับ อ่ะเฮือนั่นไงชัดเจน ยิงมันยิงมัน นี่แน่นี่แน่อู้ นี่ มีคนยิงเราข้างหลังแหม นี่แน่ตายเลยกู ไอเวรเอ้ย <laughs> ฮ่าฮ่า แหม่สนุกจริงๆ X Shot มันคือ X Shot เวอร์ชันมือถือนี่เอง แหมนึกถึงสมัยความเป็นมัธยม นี่ยิงมันยิงมัน นี่แน่เรียบร้อย double kill ไหนจะมีใครมาให้เราซ้อมมืออีกหรือเปล่าเนี่ย มาแล้วไอ้น้อง มาเลยไอ้หนุ่มหน้ามนชุดสวยดีนะน้องเอ้ย กางเกงยีนในห้ออะไรเนี่ยแหมขอซื้อกางเกงยีนต่อได้ไหม โดดนับโดดโดดโดดเอาเฮ้ยโดด โดดโดดเอามีอีกว่าได้ยินเสียงฝีเท้านะครับ โอเค reload กระสุนก่อน เติมกระสุนแล้วก็ลุย ลุยลุยลุยเอาไปสิจะมี lag นิดหน่อยนะมือถือเก่าแล้ว โอเคนี่แน่ เรียบร้อยนะครับน้องสำนักวัดเส้าหลินกระโดดเลยนี่ นี่เอาไปอีก ไม่รู้จักพี่ซะแล้ว แล้วเราก็เต้นนะฮะเฮ้ยมีการยิงกันเกิดขึ้น นี่แน่ยิงก่อนยิงก่อนเรียบร้อย ไม่อยากเชื่อเลย เราไม่ตายเลยให้ตายสินี่ไงข้าศึกอยู่ข้างหน้านะครับ ไปเร็วอาหมวยอาหมวยนะอาหมวยสุดสวย นั่นไงนี่แน่อาหมวยอาหมวยเฮ้ยอาหมวยอาหมวยยิงเออเฮือแม่เธอสวยบาดใจนะฮะตายเลย สงสัยความสวยของเธอทำให้โดนยิง โอเคนะครับเรากำลังตามล่าอาหมวยไปนะฮะ ไปข้างหน้าแล้วโดนยิงนะฮะไปข้างหลังก็อาจจะได้ขอเบอร์ก็ได้ใครจะไปรู้ นี่แน่เจอเด็กแว้นเจอเด็กแว้นเรียบร้อยเจอเด็กแว้น นี่แน่ เรียบร้อยน้องกำจัดเด็กแว้นแล้ว แต่ละคนไป let's go let's go เฮ้ยได้ยินเสียงฝีเท้านั่นไงเจออาหมวยอาหมวยสุดสวยอาหมวยสุดสวยเออเฮือเรียบร้อยนะครับความสวยของเธอ ความสวยของเธอทำให้เราตายอีกแล้ว ว่าไงน้องเนี่ยผู้ชายไม่ได้กินพี่หรอก มาดิ นี่นี่เรียบร้อยดับแน่เอาไปอีก เฮ้ยตายหาแล้วกำลังกระโดดกระสุน นี่แน่ เรียบร้อยมีการยิงกันเกิดขึ้นแถวนี้ ให้ตายสิใครยิงกันวะ เฮ้ยมีการยิงกัน ฮ่าฮาโย มาเลยน้องอู้ปิ่นอีกแล้วให้ตายสิเวน อ้าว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 เรียบร้อย headshot double kill พ่อมึงตายสัส อ้าวเฮ้ยนั่นมันเอาระเบิดเอาซาลาเปาไปกิน สูตรกินชาติหน้า อ้าวไม่ตายเลย โอ้โห นี่แน่ เออมาเลยมาเลยเอาเฮือ เฮ้ยชิบหายแล้วกระโดดกระโดดแล้วเจออาหมวยอาหมวยใช้ sniper อ้าวอ้าวไม่เป็นไรหรอก นี่ เรียบร้อยชนะแล้วได้ที่หนึ่งด้วยให้ตายสิ อย่าลืมไปโหลดมาเล่นนะ Xshot เวอร์ชันมือถือเนี่ย โอเคนะครับ เจอกันแค่นี้อ้าวหยุดอัดวิดีโอ